สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพิมพ์พัดยศนะครับออกปี 16 มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีด้วยกันนะครับ4เนื้อนะครับเนื้อทองคำเนี่ยมูลค่านะครับหลักล้านต้นนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยหลักแสนต้นนะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับมูลค่าตลาดนะครับหลักหมื่นกลาง นะครับถ้าเป็นทองแดงนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยหลักหมื่นต้นนะครับ ทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับผมส่งลิงก์นะครับพร้อมเบอร์มือถือนะครับไว้ช่องใต้ YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าส่งรูปพระมานะครับจะสะดวกกว่าในการติดต่อนะครับ เราไปดูกันนะครับจุดสังเกตกันนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องนะครับเราไปดูกันครับ จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับของเหรียญนี้นะครับผมจะดูนะครับตรงพื้นผิวเหรียญตรงบริเวณตรงนี้นะ อาจจะมีเส้นแตกนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ คมๆนะแต่เป็นเส้นนูนๆนะครับบางๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ1จุดนะ นี่ ตรงเนี้ยครับ บริเวณตรงนี้นะครับนี่ อาจจะมีเส้นนะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้นะ นี่นะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ1จุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณถัดไปนะครับก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้ นี่ นะครับจะมีก้อนนะครับปุ่มนะครับ กลมๆนะแต่ตรงกลางเนี่ยเหมือนมีจุดนะครับลงไปนะครับเป็นบุ๋มเป็นบ่อลงไปนะ ผมโฟกัสให้ดูนี่ เห็นไหมครับเนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้1จุดนี่ ผมตะแคงให้ดูนะครับ นะครับแต่เราไปดูนะครับบริเวณถัดไปนะครับบริเวณโค้ดตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ อาจจะตอกลึกๆนะครับจำรอยตอกโค้ดให้แม่นๆนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เนื้อทองคำนะครับเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนี่ย นะครับลักษณะการตอกนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมตะแคงให้ดูหลายๆมุมนะครับ นี่เห็นไหมครับเขาจะลึกนะครับ ตอกคมเลยนะครับแบบนี้นะ ลักษณะจะต้องเป็นแบบนี้เลยนะเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปบริเวณนะครับบนผมท่านนะครับตรงนี้นะครับ จะมีก้อนปุดๆนูนๆขึ้นมานะครับ นี่ บริเวณตรงนี้นะครับนี่ อีกหนึ่งจุดนะครับนี่ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเป็นเข็มนะครับยื่นออกมานะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเข็มเนี่ย เล็กๆนะครับยื่นขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมตะแคงให้ดูนะครับจะได้ดูหลายๆมุมนะครับนี่ เห็นไหมครับมุมเนี้ยเขาจะชัดเลยนะ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับหอหีบตรงนี้นะครับ อาจจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงนะครับขึ้นไปนะครับบนพื้นเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ1จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก1จุดนะครับเป็นเส้นสายฝนเฉียงนะเราผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมดูนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยครับจะมีเส้นสายฝนเฉียงลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับพื้นผิวเหรียญกันนะครับตั้งแต่ด้านบนกันเลยนะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตรงในร่องนะครับลักษณะในร่องพวกนี้นะครับเขาจะมีร่องขี้กากนะครับเนี่ยเป็นขี้กากลักษณะแบบนี้นะเป็นธรรมชาติของเขานะครับ พื้นเขาเนี่ยนะครับจะตึงลักษณะแบบนี้นะ นี่ อันนี้ก็คือพื้นนะครับฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเป็นผิวนวะนะครับจะเป็นเนื้อดำๆผิวเขาเนี่ย จะเหมือนรมดำนะครับแต่ว่าเป็นโลหะเขา นะครับผมถ้าทองแดงเนี่ยก็จะเป็นผิวไฟนะครับลักษณะของรุ่นนี้นะ นี่นะครับ รอยขนแมวนะครับรอยขอบลวดนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้นะครับ นี่อันนี้ก็คือมุมฝั่งซ้ายนะครับ มุมฝั่งซ้ายล่างนะครับนี่ ตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือแบบหนาๆนะครับแบบนี้ หนาๆนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม ทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับสงสัยเรื่องพระเครื่องนะครับโทรหาผมได้นะครับผมยินดีนะครับรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับผม อันนี้ก็คือมุมฝั่งขวานะครับลักษณะเห็นไหมครับจะมีนะครับ ก้อนนะครับก้อนเนื้อเกินก้อนขี้กากนะครับอยู่ในร่องพวกนี้เป็นธรรมชาติของเหรียญนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับดูบริเวณใบหน้านะครับ ใบหน้าท่านนะครับต้องจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะนะครับ มีก้อนมีเส้นแตกตรงนี้นะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ผมตะแคงให้ดูนะครับหลายๆมุมนะครับ ใบหน้าต้องจำให้แม่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณด้านหลังกันนะครับจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับเฉียงๆนะครับบนพื้นเหรียญนะครับ นี่ นะครับ เป็นขีดเล็กๆนะครับเนี่ยบนพื้นเหรียญนะครับถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ย นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณจุดแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดถัดไปผมก็จะดูนะครับ จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงเนี่ยครับลักษณะอย่างเงี้ย นะครับ คู่ขนานกับยันนะบริเวณตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยครับเห็นไหมครับเขาจะมีร่องเนี่ยครับคู่ขนานไปเนี่ย นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้คมๆกว่านี้หน่อยนี่ นะครับนี่ครับนี่ครับตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณนะครับยันตรงนี้นะครับเขาจะมีร่องนะครับเป็นเส้นแตะเป็นเส้นหนาๆนะครับแล้วก็จะมีร่องอยู่ตรงกลางนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูครับนี่ ลักษณะนะครับจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เขาจะเส้นเขาจะไม่เต็มลักษณะแบบนี้นะ เขาจะเป็นแบบ มีเหมือนมีรอยจิกลงไปนะครับนี่ผมตะแคงให้ดู นะครับ ผมตะแคงให้ดูนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ สระอีนะครับตรงนี้นะครับเขาจะมีหลุมนะครับ มีหลุมอยู่บริเวณตรงนี้นะส่วนใหญ่นะครับตัวหนังสือเขาเนี่ยจะตันนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดสังเกตนะครับนี่ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับพื้นผิวเหรียญกันนี่ พื้นผิวเหรียญนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ พื้นผิวเหรียญนะครับ ผิวเขานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นนะครับ สายฝนตรงนะครับลงมานะครับลักษณะแบบนี้ด้านหน้านะครับจะมีเส้นสายฝนเฉียงนะครับลักษณะของเขานะครับ บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่อันนี้ก็คือมุมล่างนะครับ นี่คือมุมล่างนะครับมุมฝั่งขวานะครับผม นี่นะครับผมทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับผมส่งลิงก์เบอร์โทรศัพท์นะครับ กับ LINE แอดนะครับไว้ช่องใต้ YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ นี่อันนี้ก็คือมุมบนนะครับฝั่งขวา บริเวณตรงนี้นะครับ ผิวจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนื้อนวะ นี่เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นข้างฝั่งซ้ายด้านบนนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวตัดนะครับ จดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะการตัดเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็คือตรงกลางนะครับตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับ นี่ก็คือมุมล่างนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ตัวตัดนะครับ จดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ก็คือตรงมุมล่างนะครับลักษณะนะครับ นี่มุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ มุมล่างฝั่งซ้ายนะ แล้วเราจะพลิกนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับ นี่ครับเหรียญนะครับ จะเป็นตัวตัดลักษณะอย่างนี้นะ ตรงนี้นะครับ นี่ตัวตัดนี่อันนี้ก็คือตรงกลางนะครับ ตรงกลางฝั่งขวา นี่ครับ ลักษณะนะครับ การตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับ นี่ นะครับผมนี่ ตรงนี้นะครับ มุมล่างนี่ มุมล่างนะครับ การตัดเนี่ยเห็นไหมจะมีตัวตัดนะครับ จดจำให้แม่นแล้วกันนะครับมุมนี้นะครับ ผมการรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องนะครับ ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาสทางร้านนะครับ ก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับ ผมส่งลิงก์ LINE แอดนะครับ กับเบอร์มือถือนะครับ ไว้ในช่องใต้ YouTube ไว้ให้แล้วนะครับส่งรูปพระมานะครับ จะสะดวกกว่าในการพิจารณานะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ